ฮอตสตาร์
ธามไทโพสต์คลิปง้อเดินหน้าง้อโฟร์ ตรงนี้มีคนรออยู่ ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทั้งสองคนอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องความรักกันหรือเปล่าสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มธามไทและโฟร์ ศกลรัตน์เพราะทั้งคู่ได้ unfollow Instagram กันและกัน และต่อมาหนุ่มธามไทก็รุกหนัก ด้วยการกลับไป follow IG หวานใจอีกครั้ง พร้อมปล่อยเพลง เสียใจ Sorry เพื่อเป็นสื่อการถ่ายทอดความรู้สึกถึงโฟร์และแท็กไปถึงเธอ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจ้า ล่าสุดธามไทงัดไม้เด็ด โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับพูดว่า ตรงนี้มีคนรออยู่ พร้อมน้องเหมียวตัวโปรด ไม่รู้ว่างานเนี้ยโฟร์ ศกลรัตน์จะใจอ่อนกับลูกอ้อนวิธีบ้างหรือเปล่า ต้องรอลุ้นกันต่อไปจ้า
สำหรับเพลง Sorry นี่นะครับ ผมอยากจะให้มันเป็นตัวแทนของความรู้สึกแล้วก็คำขอโทษนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาก็คือ ตรงนี้มีคนรออยู่ครับ คนเนี้ยฮะ
ฮอตสตาร์